สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ ป๊าด
บอกให้ว่าย่างให้ <laughs> ใส่เสื้อ
โอ้โห
เอามาเป็นตัวแทนหน่อยเว้ย
นี่คือยังต๊อกปรุงนะคะ ยังต๊อกปรุง
เอาเป็กกี้เป็นคนย่าง
สูตรของยังต๊อกนะคะ นี่ตอนแรกว่าจะกินไก่ KFC แต่ว่าได้เป็นตีนไก่นะคะ ป๊าด
เอาเป็กกี้แทน
สวัสดีค่ะ เป็กกี้ สวัสดีค่ะ
ครับผม
อันพอดีอันยังต๊อกลาวบ่อยากเข้ากล้อง ลาวอันถอดเสื้อ ลาวหุ่นดี
ให้ตัวแทนมา
เลยให้ตัวแทนน้องเป็กนะคะ มองหน้าเป็กกี้ให้เป็นเป็กต๊อกนะคะ <laughs> ให้เป็นยังต๊อกนะคะเด้อ เดี๋ยว โอ้ อันนี้ย่างแล้วทีเนี่ย
อันนี้ที่สุกแล้วครับ
ทำไมไม่เอาเล็บออกคะ
โอ้ ตัวนั้นอันเล็บจะซื้อเนี่ยผม
อ๋อ ลืมติ ลืมติ ลืมตัดติ
เนี่ย ผมนึกว่าตัดไว้ ผมก็นึ่งเขาแล้ว บ่รู้ผมสิเอาเดี๋ยวพอตัดให้ตัว
นี่นะคะ
กัดใหม่สิ
อันนี้ก็นี่นะคะ ป๊าด มื้อนั้นเน่ๆ กับอันแม่ป้ากับน้องมิ่นมากินติดใจย่างคักไอ้เด้นี่ ยังต๊อกจะมีสูตรบ่นี่ มีสูตรอะไรมั่งยังต๊อก
สูตรมันจะมีหยัง มันจะมีไอ้น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยนะคะ
แล้วก็ซอส
ซอส ซอสอะไร
ซอสภูเขาทอง
ซอสภูเขาทอง ฝาเหลืองนะคะ แล้วอะไรต่อ
แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลา ผงชูรสใส่บ่
ชูรส
ชูรส
รสดีหน่อย
รสดีหน่อยนึง
แค่นั้นพอ
แค่นั้นพอ กระเทียม พริก นี่ค่ะ สูตรยังต๊อกนะคะ เด้อแซ่บ หมักโดนปานใด
ประมาณ 20 นาทีครับ
ประมาณ 20 นาทีนะคะ แก้มหอมชิมดูไหมลูก แก้มหอมสวัสดีค่ะ เอาชิมดูลูก ชิมดู แต่ว่ายังไม่เอาตีนออกนะลูก เออ ยังไม่เอาไอ้นี่ออก เล็บออก กัดออกนะ ไปสับไหน เขียงนะลูกเนี่ย นี่ นี่ อ่ะ เป๊กตัดออกให้น้องหน่อยลูก เอาแก้มหอมมาตัดออก ตัดออกเถอะนะ กินได้อยู่เหรอ อ่ะ กินได้ก็กินได้มา จืดเหรอ
จืด
จืดเหรอ
บ่นัวแล้ว
ไม่นัวแล้ว ไม่นัวแล้ว ไหนชิมดูสิ แก้มหอมชิม เออ
นัว ตอนบ่นัว
ไหน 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 แม่กัดดูหน่อยสิคะ เดี๋ยวลิ้นกัดมันก่อนเด้อ นี่เด้อ
หรือว่าหนูกินเค็ม
อร่อยอยู่อะ แต่จะจืดๆ ไปหน่อย มันอาจจะยังไม่เข้าเครื่องลูก เข้าใจคำว่าเข้าเครื่องไหมลูก
เข้าใจ
หมายถึงอะไร
ก็คือเข้าเครื่อง แบบไทยก็เข้าเครื่อง
อ่ะ กัดโชยที
มันหมักยังไม่นานไง
หมักโดนๆ ก็จะครึ่งชั่วโมงประมาณนี้บ่เหรอ
แม่น
แต่ว่าเน่ๆ กับแม่ป้ามุกแซ่บหลายกับน้องมิ่นมื้อนั้น
พอหมักตัวนั้นหมักโดนดิ ประมาณครึ่งชั่วโมง
แซ่บ
มาเยอะไม่อยากกิน
มากินด้วยกันนะคะ แก้มหอมอยู่ในช่วงไดเอทอยู่นะคะ
แม่ป้ากินพร้อมกัน
ลดน้ำหนักครับ
ฮะ
แม่ป้ากินพร้อมแบบเขาป้าห้าเฮ็ดบ่ฮู้ซ่าอะไรอยู่นี่
แม่ป้า ถิ่มยังต๊อก ป้าด
เขาป้าหาเห็ดนี่เดียวเลย
เขาป่าหาเห็ดบ่สนใจยังต๊อกเด้อค่ะ ยังต๊อกอยู่ฝั่งพุ้น เราบอกว่าเครียด เครียดให้แม่ป้าบ่ออกฮอดกล้องบัดเนี่ย
ว่างๆ ก็มาหาเนี่ย ไอ้เชียน ฝากถึงไอ้เชียนผู้หนึ่งนะครับเด้อครับ
แม่น ผม ฝากมา
ซุมื้อนี้หายหน้าหายตาเลยครับผม ตะกี้ โอ้ย น้อง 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 ทั้งที่ครับ ซุมื้อนี้บ่เข้ามาหาเลยครับ
แม่น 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 บ่เห็น 3-4 มื้อแล้วเนี่ย บ่เข้ามาหาตั้งแต่เพิ่นทำธุรกิจใหม่นะคะ
จะไปขายแจ่วบองนี่ก็บ่เห็นเข้ามาเลยครับผม
แจ่วบองแม่ออกค้ำว่าซ่าน ถิ่มหมู่ถิ่มพวก ดังแล้ว ดังแล้วลืมเพื่อน เพื่อนลืมฝูงนะ เชนจังนะ ตั้งแต่เรามีทีม
ลืมลุงแล้ว
แม่น ยังต๊อกกะจ่ม เป็กกี้กะจ่ม ทีมงานจ่มเบิดเด้อ เชนจังเด้อ กับแม่ออกเด้อ
ลืมแล้ว ลืมมาแล้ว
ลืมแล้ว
จักหน่อยนี่ก็สิบ่มีการซอยเหลือเกิดขึ้น
เอ้ย ยังต๊อกว่าบ่เข้ากล้องนำเชนจังเด้อ บ่ซอยเหลือใดๆ ทั้งสิ้นเด้ ผิดกับเมียมาห้ามให้มาหายังต๊อกเด้อ
เดี๋ยวน้ำประปาให้
เดี๋ยวน้ำประปาให้ว่าซั่นว่า
บ่ยอมลงทุนคือซักเด้อบัด
เออ เอาสักกะลินก็หายคือกัน สักกะลิน
อันนั้นเดี๋ยวมื้อใดเราสิหอบมาอีก
บ่ดอก ช่วงนี้แล้วอัน อินเลิฟอยู่นะคะ แห่นแห่นกันค่ะ แห่นไก่กัน
มาเจอนี่น้ำประปาแล้วปอกกันเลย
แซ่บหลายค่ะ ซิมเบิ่งเด้อ เดี๋ยวย่างให้เหลืองๆ เดี๋ยวจะไปกินโชว์นะคะ ยังต๊อกกินโชว์นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตีนไก่ หมักซอสนะคะ หมักซอสนะคะ ป๊าด ที่เป็นตาแซ่บแท้เนี่ย ตีนไก่นี่คอลลาเจนเยอะเด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่เนี่ย แต่บางคนเพิ่นก็บ่กินเด้เนาะ แต่บางคนเขาก็ไม่กินนะ แต่ลินไม่ฮินะคะ น้องบ่ฮิเด้อค่ะเด้อ อ้ายสิฮิ สิฮิน้องบ่ <laughs> อื้อหือ เด้งดึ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 งหรือเปล่าเนี่ย โอ้ แมงเม่าค่ะ แมงเม่า แมงเม่านะคะ แมงเม่า เต็มเลย ไปดูสิคะ ไปดูยังต๊อกสิคะ ยังต๊อกใส่เสื้อแล้วนะคะ อื้อหือ ยังต๊อกใส่เสื้อแล้วนะคะ ป้ามีสูตรพิเศษเนาะ อ๋อ ยังต๊อกสับ สับ สับเล็บไก่ออกแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่ย่างนะคะ ยังไม่ย่างนะ อันนี้คือที่ย่างแล้วนะคะ นายห่างมากินเอง
สวัสดีครับ
จ้า เจ้าสูตรนี้มาจากไสเนี่ยยังต๊อก
สูตรผมคิดเองครับ
เจ้ามักกินตีนหรือจังใด
มักคือกันครับ
อ๋อ ยังต๊อกก็มักกินนะคะ มักแห่น มักแห่นตีนนะคะ
แม่นครับ มักถืกตีน
<laughs> มักขาบตีนนะคะเด้อ
แม่นครับ แม่นแท้ ย่ำตีนนี่แฮงมัก
แม่นบ่ มันจะนิ่มๆ เนาะ
แม่นครับ
มันจะนิ่มๆ เด้งๆ หน่อยนะคะ ตีนไก่นะคะ ปาร์ตี้ปีใหม่นะ เอาจากตีนไก่จาก 10 โลก็พอ ปลาหมึกกุ้งนี่บ่ต้องเอาดอก มันแพง
บ่ต้องครับ
ตีนไก่เนี่ยดีสุดแล้วค่ะ
บ่ อีกอย่างหนึ่งผมอันแพ้ของทะเล
เจ้าแพ้ของทะเล
แม่น กินแล้วท้องเสีย
โอ้ ท้องบ่ถึงของแพงนะคะ ยังต๊อกเยี่ยมมากเลยค่ะ
ให้แต่ปลาแดกกับแจ่วบอง บอกแม่ป้านะ เอาแจ่วบองมาฝากนะ
เนี่ยประกาศนะคะ ประกาศถึงแม่ป้ามุกเด้อค่ะเด้อ ยังต๊อกบอกว่า
ให้เอาแจ่วบองมาฝากไง อยากกินแต่ผู้เดียวหลายท้องเยืองเด้
งาน
สั่งเศร้าแล้วยังว่าไปเฮ็ดมา
แม่ป้าบ่แม่นคนแม่ป้าเก่าเด้ แม่ป้าเป็นสาวแขกแล้วเด้อ ทุกมื้อนี้เด้อ
ให้เพิ่นเป็นแน่ เดี๋ยวจะหนวดไปเติมให้กันอยากเป็นแขก
<laughs> เดี๋ยวสิพาแล่นอ้อมภูเขาเนาะ
แม่น เดี๋ยวสิไปลักเอามา พาไปหาหน่อไม้อยู่
นะคะ อู้ แต่ว่ายังต๊อกหาหน่อไม้เก่งเด้อค่ะเด้อ เสี่ยปุ๊ต้องเปลี่ยนชื่ออันคลิปใหม่เด้อ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ ยังต๊อก <laughs> ทั้งน้ำทั้งบกได้หมดนะคะ เมื่อก่อนนั่นก็หากินอยู่อั่นทั้งน้ำ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็หากินทั้งบก
แม่น
นะคะ
มื้ออื่นก็ว่าสิไปทางน้ำอีก
ไปทางน้ำอีกติมื้ออื่นน่ะ
แม่นครับ
นะคะ บ่อดตายค่ะ ได้เป็นอันเมียยังต๊อก เป็นสาวยังต๊อกเด้อค่ะเด้อ ผู้สาวยังต๊อกเด้อ เอา แต่ว่าตอนนี้เจ้ายังโสดอยู่แม่นบ่
แม่นครับ
เอา แล้วแม่ป้าล่ะ
บ่ฮู้นำเพิ่นครับ จักโสดบ่โสดก็บ่ฮู้นำเพิ่นตอนนั้น
<laughs>
โสดบ่โสดก็ซ่างแล้วครับ
เป็นคู่จิ้นซื่อๆนะคะ เป็นคู่จิ้นเด้อ แต่ว่าพี่ยังต๊อกยังโสดนะ โสดจริงนะ
แม่นครับ
โสดจริงไม่จริงนัง เพราะว่า
สำหรับแม่ป้าเนี่ยนะ ผมเคยบอกแล้วว่าบ่หึงบ่หวงแต่อย่าควงให้เห็น
เอาแต่ลูกควงสักกลินอยู่เด้ มื้อถ่ายเพลงนั่น
อันนั้นอนุโลมให้ในทีมงานครับ
อ๋อ
ถ้านอกทีมงาน
ไปเอามาแต่ไสคำบอกนะ
บ่ได้มาแต่ไส บอกมาแต่โดนแล้ว
อ๋อ แล้วบอกเก่งเลยเด้ เอายกขึ้นถ่ายอันหน้าปกจักบาทเนี่ย ไอ้ยกตีนขึ้น เอาใส่หน้าเด้อ เอาใส่ใกล้ๆ บ่ต้องจับดอก เอานั่นละคีบอ่ะ เจ้าบ่ฮ้อนติ เออ นะคะ พ่อครัวหัวป่านะคะ ฝนบ่ตกมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วเนาะ มื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ช่วงหน้าฝนกะกับข้าวหลาย ของกินหลาย
แม่น เพราะว่ามันมีทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ เกิดจากธรรมชาติ เพราะว่าอันคนอีสานเฮาหากินกันได้ครับ
ค่ะ หากินง่ายๆเนาะ บ้านเฮาเนาะ แม่นครับ คนบ้านเฮาหากินง่ายๆ
สิเป็นปูเป็นปลาอิหยังประมาณนี้ หากินตามแบบภาคอีสานเฮา
จ้ะ
แต่ว่าผมฝากอันเอฟซีผมอยู่อันทางไกลนะครับ คันอยากเลยพากันอันเหมาเครื่องบินบินมาเด้อ
<laughs> มาบ้านเด้อ เหมาเครื่องบินมาก่อนนะคะ
แม่น คันบ่มีค่าเครื่องบินก็เซ็นไว้ก่อน
เซ็นไว้ก่อนนะคะ
แม่น
เบิ่งในคลิปเอาก็พอ ยังต๊อกสิไปหาให้เบิ่งเด้อค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมสิหาไอ้แนวแปลกๆที่ไอ้เอฟซีผมอันที่บ่ได้อยู่บ้านไปเฮ็ดอยู่งานอยู่ต่างประเทศเลยอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยจังซี่หลายๆปี เดี๋ยวผมสิสรรหาไอ้คลิปที่ว่าไอ้ผมไปหากินตามป่าตามดอน หรือว่าเป็นคันตกหลังเกี่ยวข้าวไปก็สิเป็นประมาณว่าทีมงานสรุปอีกครับ
เจ้าต้องไปเรียนวิเคราะห์ใหม่เด้อ มันหลุบอย่างเดียวบ่ไหวเด้
เพราะปีที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ครับ สูบบ่อใดบ่อใดก็หลุบ
อ่ะ หลุบหลายเติบอยู่
แม่นครับ หลุบอย่างเดียวมีแต่เจ๊ง สมชื่อทีมงานนะครับ
ที่บอกเสี่ยปุ๊ขายอยู่อันเครื่องสูบน้ำนะ <laughs> ซื้อมาหลุบ ก็ซื้อมาก็หลุบแล้ว โอ้ย เอาค่ะ ลิ้น เดี๋ยวลิ้นจะไปกินโชว์นะคะ อ้าว ขอบคุณนะคะ ยังต๊อกค่ะ อ่าฮ่าฮ่า เบิ่งค่ะ เบิ่ง นี่นะคะ ที่ยังต๊อกทำนะคะ อันนี้ลิ้นก็แห่นไปแล้วละหน่อยนึงนะคะ มาดูนะคะ ป๊าด อันนี้คืออวบอยู่ที่เนี่ย อื้อหือ อวบๆ นะคะ เดี๋ยวแซ่บจะซิมให้เบิ่งนะคะเด้อ แซ่บแซ่บ ใส่กระดูก อันนี้ผัก นี่น้ำยาขนมเส้น <laughs> อันนี้สามจานแล้วค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ไปลองเฮ็ดเบิ่งแล้วค่ะเด้ อย่างกินยามว่าง เป็นหยัง เป็นยังไง
ก็คือว่าตำกระเทียมกับพริกไทยใส่กัน
แม่นนะที่หอม มันกินไวบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง มันสิหย่ำถืออันนั้น นะคะ ล้างก่อน โอ้ย หย่ำสิบ่แหลก เปล่านำท่านผู้ชม <laughs> เอาค่ะ ไปหาลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ใช้เวลาโดนแน่ค่ะ ไปเป็นกิน เป็นกับแกล้ม กับของเล่นเนาะ แบบนี้เนาะ
อย่างแรกคือซื้อมาก็คือต้องตัดเล็บออก
ล้างสะอาดสะอาดนะครัว เอา คลิปนี้ละ ไปคลิปนี้ละ กินโชว์เอฟซีหน่อยนึง จะกินเบิดก้อนมัว <laughs> ไปก่อนแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ